ไม่รู้แหละแต่ว่าวันนี้ เก้าแปดเก้าเก้า ต้องถึงมือ เอาเลยละกัน ไปแล้วกันตัวแรกมับ เออ ขอบคุณโดนัทครับกดเป็นรูปจอครับผมเวลคัมนะ T O T S Verify บึ๊บ บึ๊บ อ๋อมาเลยเหรอ อุ๊ย มาเรส ริยานมาเรสเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบสี่ โอ้ยเปิดมาด้วยมาเรสตัวใหม่ว่ะเอ้ย ของดีนะ ของดีนะตัวนี้นะ ยี่สิบสี่ เอ็ม ต่ำๆวันนี้ท่านผู้ชม ลืมเปิดคลิปนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูพี่เมย์นะครับวันนี้เปิดแพ็คอยู่ซึ่งเปิดไปแล้วแพ็คหนึ่งมามามาเปิดคลิปย้อนหลังเพราะว่าลืมเปิดคลิปวันนี้ต่ำๆอ่ะผมว่าสัก สี่ร้อย เอ็ม อ่ะ เปิดมา ยี่สิบ เอ็ม แล้วเปิดมาก็ ยี่สิบ เอ็ม แล้ววันนี้มี สี่ร้อย เอ็ม แค่นั้นตัวแรก มาแล้วนะฮะ ริยาดมาเลส มาตัวที่สอง ตัวที่สองฝากกดไลค์ด้วยตัวที่สองแล้ว กดหัวใจกันด้วย ขอจอกันด้วย ตัวที่สองแล้ว ตัวนี้ ไปต่อกับแพ็ค Limited T O T S Pro กลิ่นเก้าสิบเก้ามันมาว่ะกดที่ทองทองอีกครั้งปุ๊บ มาอีกแล้วเอออย่าเอ้ยอย่า ซี เอ็ม โอ้โหเวียด เวียดเปล่าไม่โหเป็นดอทมูล โอ้มาก็ร้อยเก้าสาม อืม เฮ้ยแต่โอเคเก้าสามก็สิบกว่า เอ็ม มั้งผมว่า นี่เรา เมื่อกี้ยี่สิบใช่ป่ะจดก่อนเมื่อกี้ยี่สิบตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่ แปด เอ็ม โอ้ เป็นยี่สิบแปดแล้วไปต่อ ตัวที่สาม ตัวที่สามมองหน้าก่อนเอาตัวไหนดี ไอตัวนี้ก็น่าเล่นนะ โจนาธานทาเนี่ย จริงๆ โจนาธานทาสีเนี่ย มับ ปั้นสวัสดีครับปั้นสวัสดีครับขอจอกันหน่อย ตัวนี้มีที่มา มีที่มาแน่นอน ขอกดตรงกลางซองโจนาธานตะอืม เอ แอป มาเขาให้ มาครับผม เยอรมัน ซี เอ็ม อ้าวเวียด โอ้โห เวียดเก้าแปด เขามาแล้วครับเขามาแล้วฟอเรียน เวียด ของแท้แน่นอน ร้อยยี่สิบห้า เอ็ม ครับร้อยห้าสิบสาม เอ็ม แล้วตอนนี้ เปิดกันให้ดูสดๆตรงนี้ไปเลย ของดี รอรีวิวตัวนี้ ตัวต่อไปไม่พูดพร่ำทำเพลงบัลลักเฮ้ยแต่เยอรมันมันเยอะเยอรมันมันเยอะเอาบัลลักมาดิเฮ้ยเยอรมันโผล่มาเนี่ยได้ลุ้นทุกตัว จริงๆมับ <laughs> ตัวนี้ขอเป็น พี่อูด พี่อูด พี่อูดพี่อูดมาหน่อยพี่อูด บอกแล้วเปิดบ่ายๆเนี่ยรวย พี่อูดต้องมา ส่งบลักมาวุบ มาอีกแล้วธงโอ้โหธงไม่ได้ แต่โจนาธานวะเนี่ย โอ้แท็บโซบาเก้าสามตัวนี้น่าจะไปถึง สิบ เอ็ม ป่ะ แท็บโซบา แปด เอ็ม โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อือหือ ไปตัวที่ห้า มาดริดไม่ได้ดูนะเมื่อเมื่อคืนเออห้างยาเยอะวันนี้ตัวห้างยาเยอะแต่ <laughs> เยอรมัน มาอีกบุ๊บ โคเลอร์ดีนะโคเลอร์เล่นดีนะครับโคเลอร์เล่นดี นี่ถ้าสมมุติว่าได้เก้าแปดขึ้นไปนะ หกสูงโชว์เลยหกสูงโชว์ข้างหลังเลยหกสูงวิดพื้นโชว์เลย ไป อ้าว เฮียอะไรวะเนี่ยไม่วอล์กเลยเหรอ อะไรอะนั่นน่ะใครครับเนี่ยเบสเต้ เก้า เอ็ม โอ้ตาย ไปต่อครับตัวต่อไป เมิบ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะขอแค่สองแสนพอ บาลัก มา โอ้โหไม่วอล์กสองตัวติด เหลือเชื่อ โอ้โหโคมองโอ้โห ร้อยเจ็ดห้า อืม แก้เคสก่อนครับเราแก้เคสก่อน มานี่ มาตรงนี้ก่อนแก้เคสก่อน แก้เคสก่อน เบิบ เบิบแก้เคสก่อน นี่แก้เคสก่อนมาแล้วเยอรมัน ซีบีโอ้โหทาของจริงอันนี้ทาของจริงโจนาธานทาของจริงโอ้โห สี่ร้อยได้เก้าหกของจริงแก้เคล็ดมาแล้วจ้ามาอีกแล้วเขากลับมาอีกครั้ง เอาไปอีก สี่สิบ เอ็ม โอ้ย ไป ไปก่อนแล้วเรากลับครับเรากลับพื้นที่ของเรา มาห้าร้อยต่อ เฮ้ยห้าร้อยมาสี่ครั้งเดี๋ยวค่อยมากดดีกว่า เรากลับพื้นที่ของเราต่อ แวะมาแก้เคล็ดแวะมาแก้เคล็ด ดีไหมครับทาไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเล่นนะฮะแต่ตอนนี้ไปต่อกับตัวนี้ คือพอแล้วนะไอ้ไม่วอล์กไม่วอล์กอ่ะ ตอนนี้ก็อยากโทรหาคนอื่นเหมือนกันนะฮะแต่ว่า หูฟังพังนะจ๊ะ ฟูลทีมห้างยาเฮ้ยน่าสนใจนะ แต่เพื่อเปิด อี เอ Sport FC Mobile เกมมือถือที่ดีที่สุดในโลกนี่เป็นไง มึบมาแล้วจ้ะ เยอรมัน ซี เอ็ม มาอีกแล้วโอ้โห ตัวเดิมมันก็ร้อย โหถ้าเป็น เป็นเวียตัวเดิมไม่โอเคนะ แปด เอ็ม ครับ โอ้โห อ่ะไปต่อ กดสองแสงแล้วกดโลโก้ อี เอ ได้หนึ่งแสง สองแสงปึ๊บ เฮ้ยมาแล้วจ้ะ เขาคือบราซิล ซี เอ็ม เฟร็ดโอ้เฟร็ดได้เฟร็ด เฟร็ดเก้าสาม โอ้ ให้ตายเถอะพี่เฟร็ด พี่มาทำไมครับเนี่ย เจ็ด เอ็ม สองร้อยสามสิบ เอ็ม แล้วตอนนี้ สองแสงแพงเสมอนี่ไงพี่เฟสก็ไปเลย ไปคนใต้มาโก้หรอยเออ เติมไปแพ็คเดียวครับแพ็คคูณสอง สามแสงอ่าหนึ่งแสงสองแสงยัง สองแสง แสงที่สามกดตรงกลาง เฮ้บ วอลมาแล้วเบิร์นด้วย โครเอเชีย เอ๊ะไม่ใช่โครเอเชียป่ะเนี่ยใครวะเนี่ย ประเทศอะไรวะเช็คหรือเปล่า พาวโลวิกส์ ใครกันเนี่ย แปด เอ็ม เฮ้ยไม่ดีแล้วนะ เหลือแค่ตัวเดียวนะตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายจะไปถึง สามร้อย เอ็ม หรือไม่ ไป ตัวนี้แหละที่จะพาเราไปถึง สามร้อย เอ็ม ส่ง เก้าสิบห้า บวกมาเฮ้ย เก้าสิบเก้า ไม่มาเลยเหรอ เก้าสิบเก้า มาได้แล้ว เก้าสิบเก้า เซอร์เบียของทีมชาติเซอร์เบียปึ๊บโอ้ยไม่บอกเว้ย โกโมมึงมาอีกแล้วโอ้ เหลือเชื่อ อ่ะไป ไปดูนี่ต่อครับ ข้างบน แพ็คห้าร้อย สี่ครั้งติด ไป ยังมีลุ้นอยู่ตรงนี้ เวิบ นานแล้วครับข้อเสนอ Dynamic ที โอ ที เอส ไม่ต้องพูดอะไรส่งเก้าเก้ามาปึ๊บ วอล์ก มาแล้ว มาแล้วจ้ะ บราซิลอีกแล้ว โอ้พี่เฟส ส่งยิ้มพี่เฟสส่งยิ้มไปสองที โอ้พี่เฟสโอ้พี่เฟสพี่เฟสส่งยิ้มโอ้ ให้ตายเถอะ โอ้พี่เฟสส่งยิ้มว่ะ ทีเผลอดีกว่า ขอขอทีเผลอสักทีหนึ่งนะ กดแบบไม่ทันตั้งตัว แบบไม่ทันตั้งตัวดีกว่า กดแบบไม่ทันตั้งตัว วับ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 ไม่วอล์กเลยครับอุปาเมกาโนเอาไปเลย ห้า เอ็ม เชี่ยไม่ทันตั้งตัวจริงรับไม่ได้ว่ะ โอ้ตายเลย สามแสงด้านบนสุด โอเค กดต่อ บนสุดในตรงนี้นะต้องแสงนะ หนึ่ง สองอย่าง สอง เฮ้ยมันจะได้แค่นี้เองเหรอ สาม ไป ไม่วอล์กเลยอาเดยามี่ เจ็ด เอ็ม ครับ เฮ้ยตัวสุดท้ายท่านผู้ชมโอ้โห กดตรงกลางวงกลมสีทองได้เลย ร้อนๆแล้ว ชักร้อนๆแล้ว ไม่ถึงสามร้อยแล้วชักร้อนๆแล้วปึ๊บวอล์ก โอ้โหแล้ววอล์กอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ไลเวล โอ้อฟอนโซเดวี่ แปดจุดห้า คาวานี่อะไรแพ็คนี้ สิบ เอ็ม โอ้โหให้ตายเถอะเหลือ สองพันหกร้อย ครับมีมี สองพัน อีกสองแพ็ค <laughs> มาดิ มาดิไม่มีทางเกลือตัวเนี้ยมองหน้าไว้ก่อนเลย พี่ พี่มาได้แล้วผมให้อภัยพี่แล้วพี่มาได้แล้วนะ ไป พี่มาได้แล้ว ซี อาร์ เซเว่น มาโปรตุเกสโอ้โห ธงคล้ายโปรตุเกสเลยแต่ไม่ใช่ โอ้ มาอีกแล้วแท็บโซบา แปด เอ็ม อืมแพ็คสุดท้ายแล้ว ไม่มีเก้าเก้าเลยว่ะ เก้าเก้าไม่โผล่เลยว่ะ เก้าเก้าไม่โผล่เลยลั่นๆเลยทีที่ตัวสุดท้ายเนี่ย แล้วไม่คิดจะแบบกดเรากดไลค์อะไรกดหัวจงหัวใจให้กันเลยเหรอเฮ้ยแต่ไม่เกลือนะจริงๆก็ไม่เกลือนะรอบนี้ปั๊บ ปึ๊บ มา โอ้โหตัวเดิมโอ้โหเหลือเชื่อ ไอ้เชี่ย มึงมาตัวเดิมให้กูสองตัวติดเนี่ยเหรอ โอ้โห เหลือเกินจริงๆ จะบ้าเลย กูจะบ้าเลยเนี่ย